ม
รีบให้เขาเรียนให้จบกัน
แล้วตัวพี่เองเนี่ยตัวเองคิดว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการเมืองในยุคปัจจุบัน หมายถึงว่ามองการเมืองว่าเป็นอย่างไร กับกับคนปัจจุบันเนี่ยเรากับการเมืองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าการเมือง ปัจจุบันเนี่ย เออ จะรุนแรงไปนิดนึง
อ๋อในเรื่องของทั่วไปภายนอกเนี่ยมันดูรุนแรงแต่สำหรับตัวเราเองในท้องถิ่นเราเองล่ะคะเราคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องที่เราควรจะส่งเสริมให้ชาวบ้านได้สนใจไหมได้รู้จักไหม
ครับ ชาว ชาวบ้านเนี่ยที่ผมถ้าถ้าเท่าที่ผมคุยนะ เขาก็มองเหมือนผมอะ
อืม
อยากให้การเมืองเนี่ยสามัคคี
อืม
ให้โอกาสกัน
แสดงว่าเราก็ต้องให้โอกาสชาวบ้านที่อยากพร้อมที่จะมารับใช้ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามารับใช้ด้วย
คือ เออ ครับ
จะได้รู้ว่าปัญหาจริงๆเป็นยังไงเพราะว่าอย่างน้อยเราก็มาจากเกษตรกร
ครับ
เราเป็นชาวบ้านจริงๆเราอยู่ปัญหาจริงๆเราได้คลุกคลีจริงๆถ้าเราได้มารับใช้พี่น้องประชาชนเราก็จะเข้าใจปัญหาได้มากกว่า
ก็ คือเรา อยู่กับพื้นที่จริงๆเนี่ยจริงๆบางทีผมไปตรงไหนบางทีนักนักวิชาการเนี่ยเขาพูดผิดนะ
ว่า
บางเรื่อง <laughs> ไม่เขาพูด
อืมเรารู้จักมากกว่า
เขาพูดชี้แจงปุ๊บแต่เราเราเดินไปบอกพวกเออในผิด
อ๋อเข้าใจละ เขาเรียนตามวิชาการตามหลักการสมมุติเขาพูดเรื่องเกษตรกรเรื่องพืชพืชผลอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมือนกับที่เราประสบประ
ครับ ใช่ใช่
ประการเองเราอาจจะเห็นชัดกว่า
เพราะเราอยู่ตรงนั้นเรารู้จริง
อืม
แต่เวลาเขาพูดเขาเอาตัวเลขขึ้นมาพูดมันเป็นตัวเลขผิด
แต่ทีนี้เนี่ยการจะมาเป็นสสเนี่ยเราก็ต้องพร้อมนะที่จะรับใช้ประชาชนมากมายโดยเฉพาะในเรื่องของการบัญญัติกฎหมาย พี่เตรียมพร้อมหรือยังว่าตัวเองก็จะต้องเอ่อ
ใช่ ใช่
หาความรู้เพิ่มเติมละถึงแม้จะอายุเท่านี้ต้องขวนขวาย
ใช่ มันต้อง ฝนฝาย
อืมต้องใส่ใจ ต้องเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชน
มันต้องตามข่าวอะไรทั้งหมด
อืม
ทุกอย่างต้องพัฒนาหมด
อืม แล้วสำหรับพี่เองมุมมองของพี่กับเรื่องการเมืองอะพี่รู้สึกยังไง
ก็ ผมก็มีความตั้งรู้สึกว่า ตั้งใจอยากจะทำงานให้ให้ให้ดีที่สุดของ
ให้ดี อืม
เพราะประชาชนก็หวังเราเราก็อยากจะทำงานให้ดีที่สุด
อืมก็แสดงว่าสิ่งแรกที่เราคิดก็คือความจริงใจ เราทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีความจริงใจ แล้วก็ตั้งใจทำในแต่ละเรื่องเหมือนกับเรื่องของที่พี่ทำการเกษตรมาพี่ก็จริงใจกับมันก็ทำถึงแม้ประสบปัญหาพี่ก็ไม่ท้อก็ทำต่อไป
คือปัญหาเนี่ยเวลาความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย ขั้นแรกนะ
อืม
ทุกคนมีปัญหามาหาผมเนี่ย
อืม
ผมจะไม่ตอบว่าตรงนี้ทำไม่ได้ตรงนี้ทำได้
อืม
ผมบอกผมต้องรับปัญหาไปทำก่อนแต่มันทำได้ไม่ได้
อืม
คือต้องอภัยให้กันนะ
อืม
เพราะทุกอย่างอ่ะมันอาจจะติดขัดอะไรก็ได้ตัวไหนทำได้ก็คือได้เลย
อืมก็คือเราไม่เกี่ยงปัญหา
ไม่เกี่ยงผมบอกถ้า
มีปัญหาปุ๊บเราก็รับอาสาเลย
คนเป็นนักการเมืองเนี่ยเวลาประชาชนมีปัญหาต้องรับก่อนเลย
อืม
แล้วก็รีบดำเนินการทำให้ถ้ามันติดขัดยังไงอ่า
อืม ทำได้มากน้อยยังไงก็ว่ากันไป
นั่นคือนักการเมือง
อารุ่มอร่วยกันไป
อารมณ์กันรวยกันไป
ต้องมีจิตอาสาต้องมีจิตสาธารณะ
ไม่มี ครับไม่มีนักการเมืองคนไหนไม่อยากทำให้ไม่ได้มีแต่อยากทำให้ได้หมด
อืม อืม
แต่บางคนเนี่ยผมเห็นก็ตอบว่าไม่ได้ อย่างนี้ทำไม่ได้ <laughs> มันไม่ใช่เราต้องทำให้เขาก่อน
อืมต้องลองทำดูก่อน
ใช่เราต้องทำให้ก่อน
ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
ทำได้แค่ไหนก็ว่ากัน
ว่ากันไป
แต่ว่าเราตั้งใจทำก่อนแล้วล่ะ
แค่รับเขาเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาดีใจแล้วพอบอกทำไม่ได้แบบนี้เขาหัวเสียแล้วเขาหันไปเนี่ยเขาด่าเราข้างหลังนะ
เขาก็ชื่นใจแล้ว อืม
แต่ผมนี่รับหมดเนี่ย แต่ก็มันเรื่องจริงอ่ะถ้าใครเนี่ยผมก็อยากจะทำได้หมดทุกเรื่อง
<laughs> ต้องมีพี่อีกสิบคนน่ะ
ทีนี้ในเมื่อมันติดปัญหาติดระเบียบติดกฎหมาย
เออ
อ่าโอเคมันตัวนี้มาทำแล้วมันติดตรงนี้นี้แต่เขาไม่โกรธอ่ะ
เขาเข้าใจเพราะเรารู้สึกว่าเราเอ่อตั้งใจแล้ว
เพราะเรารับเรื่องเขาเขาไปแล้ว ตั้งใจให้เขารู้อยู่ว่าเออมัน
จนถึงตั้งแต่วันที่เริ่มต้นทำการเมืองท้องถิ่นมาจนถึงปัจจุบันนี้รู้สึกภูมิใจกับตัวเองไหมที่เราได้ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน
ผมก็ภูมิใจกับกับการทำงาน
ค่ะ อะไรบ้างที่เป็นกำลังใจให้กับเรา
ผมคิดว่า ความสุขของประชาชนน่ะ
อืม
ที่เป็นกำลังใจให้เราทำ
ความสุขยังไงที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกอืมเป็นกำลังใจจังเลย
คือ ทำไปแล้วเขาได้อยู่ดีกินดีไม่เดือดร้อนได้รับความสนุกรื่นเริงอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไม่ได้สร้างภาพใช่ไหมเนี่ยพูดไปแบบนักการเมืองเลยนะเนี่ย
ไม่ผมผมทำมาเลยอย่างกีฬาต่างๆผมทำ แต่ก่อนผมทำทำมาด้วยแบบ
ทำด้วยใจ
เอ๊ะ ก็เราไปเรียนมาเราเป็นนักกีฬา พอเรามาเรื่องอาชีพเราก็คิดทำเรื่องอาชีพเราเราก็ทำเรื่องวัด
อืม
งานต่างๆผมก็ทำช่วย
อืม แล้วถ้าเกิดเราเข้าไปรับใช้พี่น้องในเขตเขตหนึ่งเนี่ยอย่างแรกที่เราคิดว่าเราอยากจะเข้าไปช่วยเหลือเขามีเรื่องอะไรบ้าง
ตอนนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อมันมี สาธารณูปโภคกับกับพัฒนาอาชีพเนี่ยผมว่า
อืม อืมน่าสนใจน่าต้องช่วยเหลือแล้วเรื่องการศึกษาเราเป็นไง
การศึกษานี่ก็ ก็พยายามพัฒนากันอยู่ตอนนี้
อืม
ทุกอย่างก็ดีขึ้นมาเยอะแล้ว
อืม
ในทีมงาน คนที่มีอำนาจให้งบประมาณได้
อืม
ท่านนายกเนี่ย
ค่ะ
ก็ทุ่มเท
อืม
เต็มร้อย
แล้วในเรื่องของการสาธารณูปโภคมีปัญหาตรงไหนคะ
ก็ตรงไหนเดือดร้อนเรื่อง ทุกอย่างเนี่ยจะเอางบไปช่วยทำให้หมด
ส่วนใหญ่ปทุมธานีเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องอะไรการถนนหนทางเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้เนี่ยโอ้โหทำทำไปได้ดีมาก
การจราจร รถติดแล้วก็ เออ
กับชนบทนะ
อืมพัฒนาถนนเยอะมาก
มากเพราะไอ้ที่รถติดส่วนมากมันติดในในในเส้นใหญ่
อ่าใช่
เส้นใหญ่มันไม่อยู่ของเรา
อืมอ๋อ
มันใช่ไหม ที่อยู่ในท้องถิ่นมันจะเป็นเส้นเล็กไม่ใช่ทางทางหลวงแผ่นดิน
อืม อืม แล้วตัวพี่อักษรเองเนี่ยอยากเห็นปทุมธานีเป็นยังไงในอนาคต
ผมก็อยากเห็นปทุมธานีซึ่ง เป็นจังหวัดที่ทัดเทียมจังหวัดอื่นๆที่เขาเจริญแล้วอ่ะ
พี่รู้ไหมว่าปทุมธานีพอพูดถึงเนี่ยนะ หลายๆจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเอกลักษณ์ของเขาอย่างเช่นอยุธยาก็มีเมืองเก่าจังหวัดนี้ก็จะมีนนทบุรีมีท่าน้ำมีตลาดน้ำมีเกาะเกร็ดมีนู่นมีนี่แต่พอพูดถึงปทุมธานีอ๋อเมืองผ่านอ๋อเมืองปลูกข้าวอ๋อไม่มีอะไรเป็นแบบเอกลักษณ์
ไม่ไม่มี
เออ